สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องพหุนาม ก่อนที่เราจะไปรู้จักพหุนามคำแรกนะคะ ที่เราจะรู้จักกันก็คือคำว่าเอกนามหรือโมโนเมียล โมโนเมียลหรือเอกนามก็คืออะไรก็คือ นิพจน์ที่เขียนในรูปของการคูณของค่าคงตัวกับตัวแปร ตั้งแต่ 1 ตัวขึ้นไป โดยที่เลขชี้กำลังของตัวแปร แต่ละตัวจะต้องเป็น 0 หรือจำนวนเต็มบวกเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น 3x กำลัง2เป็นเอกนาม เพราะสัมประสิทธิ์หรือค่าคงตัวของมันคือเลข 3 ตัวแปรก็คือ x เลขชี้กำลังคือ 2 ซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกก็เลยเป็นเอกนาม ตัวอย่างต่อมา -5 ส่วน 7x กำลัง 2y ก็เป็นเอกนาม ตัวเลขด้านหน้าอันนี้ทั้งหมดเลย -5 ส่วน 7 เรียกว่าค่าคงที่ x กับ y คือตัวแปร เลขชี้กำลังของ x คือ 2 ของ y คือ 1 ซึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ก็เลยเป็นเอกนาม ต่อไป 9 ตัวเลขตัวเดียวก็เป็นเอกนาม เพราะในที่นี้ 9 คือค่าคงตัวหรือสัมประสิทธิ์ ตัวแปรอาจจะเป็น x y z อะไรก็ได้ยกกำลัง0ซึ่งตัวแปรใดก็แล้วแต่ยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้นก็คือละไว้นั่นเอง ต่อไป 0 ตัวเดียวก็ยังถือว่าเป็นเอกนามนะคะ เพราะตัวแปรอาจจะยกกำลัง0ก็ได้ ต่อมา a b กำลัง2 c ก็เป็นเอกนาม ค่าคงตัวด้านหน้าคือเลข 1 นะคะ ไม่ใช่ 0 เพราะ 1 คูณกับอะไรก็ได้ตัวมันเอง ก็เลยเขียนละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าข้างหน้าคือสัมประสิทธิ์คือ 1 ตัวแปรมี a b c เลขชี้กำลังก็เป็น 1 เป็น 2 แล้วก็เป็น 1 นั่นเอง ตัวอย่างถัดมา -8x กำลัง2ไม่เป็นเอกนาม เพราะเลขชี้กำลังของ x ติดลบอยู่ 2 เลขชี้กำลังติดลบก็เลยไม่เป็นเอกนาม ตัวอย่างถัดมา 5a กำลัง2ส่วน b เป็นเศษส่วนแบบนี้เลขชี้กำลังไม่เห็นติดลบเลย แต่อย่าลืมว่าตัวส่วนส่วนด้วย b แบบนี้ การเขียนตัวส่วนแบบนี้คือเลขชี้กำลังติดลบ ถ้าเชอร์กลับ b ขึ้นมาด้านบนมันคือ b ยกกำลังลบ 1 ดังนั้นก็เลยไม่เป็นเอกนาม เพราะเลขชี้กำลังติดลบนั่นเอง ตัวอย่างถัดมา 4x บวก9 4x บวก9ตัวนี้ไม่เป็นเอกนามนะคะ ถ้าเชอร์สนใจแค่ 4x 4x เป็นเอกนาม 9 ก็เป็นเอกนาม แต่เอกนาม 2 ตัวมาบวกกันมันจะกลายเป็นพหุนาม ถัดมา 2x กำลังลบ3เลขชี้กำลังติดลบ3ก็เลยไม่เป็นเอกนาม และสุดท้าย 3a บวก 4b กำลัง2บวก 5c ไม่เป็นเอกนามนะคะ เพราะตัวแรก 3a เป็นเอกนามก็จริง 4b กำลัง2ก็เป็นเอกนาม 5c ก็เป็นเอกนาม แต่เมื่อเอกนามมาบวกกันจะกลายเป็นพหุนาม ดังนั้นเอกนามนะคะจะมี2ส่วนประกอบ ก็คือส่วนที่1ก็คือส่วนที่เป็นค่าคงตัว เรียกว่าสัมประสิทธิ์ของเอกนาม ค่าคงตัวก็คือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า เป็นได้ทั้งจำนวนเต็มทศนิยมเศษส่วนจำนวนติดลบหรือเต็มบวกได้หมดเลย ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเรียกว่าสัมประสิทธิ์ และส่วนที่เป็นตัวแปรเลขชี้กำลังจะต้องเป็น0หรือจำนวนเต็มบวกเท่านั้น และผลบวกของเลขชี้กำลัง บวกกันจะเรียกว่าดีกรีของเอกนาม ทวนใหม่นะคะ ค่าคงตัวตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเรียกว่าสัมประสิทธิ์ ตัวแปรมีได้มากกว่า1ตัว แต่เลขชี้กำลังจะต้องเป็น0หรือจำนวนเต็มบวกเท่านั้น และผลบวกของเลขชี้กำลังของตัวแปรทั้งหมดนำมาบวกกันเรียกว่าดีกรีของเอกนาม ทีนี้ลองมาตอบคำถามพร้อมกับ teacher นะคะ เอกนามตัวแรก 3a กำลัง 2b นิพจน์นี้เป็นเอกนามหรือไม่ ตอบว่าเป็นเอกนามแล้วสัมประสิทธิ์ตัวเลขด้านหน้าคือเลข 3 ดังนั้นสัมประสิทธิ์คือ 3 ตัวแปรล่ะ ตัวแปรคือตัวแปร a กับ b ผลบวกของเลขชี้กำลัง a กำลัง2และ b กำลัง1 2บวก1ก็เลยดีกรีเป็น 3 ดีกรีของเอกนามนี้นะคะเป็น 3 ตัวอย่างที่2ลบ5ส่วน7 xy เป็นเอกนามหรือไม่ตอบว่าเป็น สัมประสิทธิ์ด้านหน้าคือลบ5ส่วน7ด้านหน้านะคะ ตัวแปรก็คือ x กับ y ผลบวกของเลขชี้กำลัง x ตรงนี้ไม่เขียนคือกำลัง1 y ก็เช่นเดียวกัน1บวก1ดังนั้นดีกรีของเอกนามตอบ 2 ตัวอย่างที่3ลบ ab c กำลัง2เป็นเอกนามหรือไม่ตอบว่าเป็นสัมประสิทธิ์ teacher บอกแล้วด้านหน้าไม่เขียนคือเลข1ดังนั้นสัมประสิทธิ์คือลบ1ตัวแปรคือ a b และ c เลขชี้กำลังบวกกัน1บวก1แล้วก็บวก2ดีกรีข้อนี้ก็เลยกลายเป็น4ต่อมาข้อ4 a b กำลัง3ส่วน c c ตัวนี้อย่าลืมนะคะตัวส่วนแบบนี้ถ้ากลับขึ้นมาด้านบน c ต้องติดลบ1นั่นหมายความว่าข้อนี้ไม่เป็นเอกนาม ดังนั้น teacher ก็ไม่สามารถบอกสัมประสิทธิ์หรือตัวแปรหรือดีกรีได้ ตัวอย่างที่ 5 ลบ 2x บวก 5y มี2พจน์แบบนี้เรียกว่าพหุนามดังนั้นไม่เป็นเอกนาม ต่อมาข้อ 6 x กำลัง 2y ส่วน z กำลังลบ3เอ๊ะอยู่ในรูปเศษส่วนแต่อย่าลืมนะคะ z ยกกำลังลบ3ถ้า teacher กลับขึ้นมามันจะกลายเป็น z กำลัง3 z กำลัง3เลขชี้กำลังเป็นบวกดังนั้นข้อนี้เป็นเอกนามสัมประสิทธิ์ด้านหน้าคือ1ตัวแปรคือ x y z เลขชี้กำลังบวกกันคือ2บวก1บวก3กลายเป็น6ดีกรีข้อนี้ตอบ6ต่อไปข้อ 7 ตัวเลขอย่างเดียวแบบนี้ถือว่าเป็นเอกนามสัมประสิทธิ์ก็คือตัวมันเองเลยคือลบ15ตัวแปรมีไหมคือไม่มีก็คือเป็นตัวใดตัวใดก็ได้เพราะอะไรยกกำลัง0ก็ได้1นั่นเอง เลขชี้กำลังเป็น0นั่นเองต่อไปข้อ 8 9t กำลัง5เป็นเอกนามสัมประสิทธิ์คือเลข9ตัวแปรคือ t เลขชี้กำลังคือ5ดังนั้นดีกรีคือ5ตัวอย่างถัดไปข้อ 9 ลบ 3p กำลัง2 q กำลัง3เป็นเอกนามหรือไม่ตอบว่าเป็นสัมประสิทธิ์ด้านหน้าคือเลขลบ3อย่าลืมเครื่องหมายลบมาด้วยลบ3ตัวแปรคือ p และ q เลขชี้กำลังคือ2บวก3ดังนั้นดีกรีข้อนี้คือ5นั่นเองค่ะ ตัวอย่างสุดท้าย a กำลัง 4b ส่วน3คิดว่าเป็นเอกนามหรือไม่ ตัวแปรมีแค่ a กับ b 3มันคือสัมประสิทธิ์ด้านหน้านะคะดังนั้นข้อนี้เป็นเอกนามสัมประสิทธิ์คือ1ส่วน3ด้านบนคือเลข1ข้างล่างคือส่วน3ตัวแปรคือ a กับ b เลขชี้กำลังไม่ติดลบเพราะ a กำลัง4 b กำลัง1ดีกรีข้อนี้คือ5นั่นเองค่ะ พอจะเข้าใจแยกออกไหมข้อใดเป็นเอกนามไม่เป็นเอกนามสัมประสิทธิ์และตัวแปร ต่อมาการบวกและการลบเอกนามนะคะ นักเรียนต้องรู้จักเอกนามที่คล้ายกันจะบวกลบเอกนาม ได้มีอยู่2เงื่อนไขคือ 1 ต้องเป็นเอกนามที่มีตัวแปรชุดเดียวกัน และเลขชี้กำลังของตัวแปร จะต้องเท่ากัน เรียก เอกนามเหล่านี้ว่าเอกนามที่คล้ายกันเอกนามที่คล้ายกันต้องมีตัวแปรชุดเดียวกันเลขชี้กำลังเท่ากันยกตัวอย่างเช่น 5a กำลังสองคล้ายกับลบ 6a กำลังสองสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเราไม่สนใจ แต่ตัวแปรด้านหลังคือ a กำลังสองและ a กำลังสองเหมือนกัน ตัวอย่างที่ 2 1ส่วน 3xy คล้ายกับ 8xy สังเกตว่าตัวแปรเหมือนกันก็คือ xy ข้างหลังก็ xy สัมประสิทธิ์ด้านหน้าไม่สนใจ ตัวอย่างที่ 3 30 คล้ายกับลบ12 30 กับลบ12 บวกลบกันได้ เพราะตัวแปรด้านหลังไม่มีนะคะ ก็คือกำลังศูนย์นั่นเอง ตัวแปรใดๆก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์ ต่อไปตัวอย่างเอกนามที่ไม่คล้ายกัน 15 ab กำลัง3ไม่คล้ายกับ 11a กำลัง 3b ตัวแปร a กับ b เหมือนกัน แต่ a ด้านหน้าคือกำลัง1 b กำลัง3แต่ด้านหลัง a กำลัง3 3กับ1ไม่เท่ากัน1กับ3ก็ไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้น2ตัวนี้ไม่คล้ายกันลบ 9x กำลัง 2y ไม่คล้ายกับ 8xy กำลัง2สังเกตด้านหน้า x กำลัง2ข้างหลัง x เดียว ข้างหน้า y ข้างหลัง y กำลัง2ดังนั้นไม่คล้ายกัน เช่นเดียวกัน 13p กำลัง2 q กำลัง5ไม่คล้ายกับลบ 17p กำลัง2 q กำลัง2 p กำลัง5 q กำลัง2ไม่คล้ายกันนะคะ สังเกตว่าเลขชี้กำลังไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาลองดูโจทย์กันเลย การบวกเอกนามนะคะ แบบแรกตัวอย่างที่ 1 3x บวกกับ 11x สังเกตว่า 3x และ 11x เรียกว่าเอกนามที่คล้ายกัน เพราะมีตัวแปร x เหมือนกัน ดังนั้นเราสามารถบวกลบกันได้ โดยเอาสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาบวกลบกัน คือ 3 บวกกับ 11 กลายเป็น 14x นั่นเอง เอกนามที่คล้ายกันสามารถเอาสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาบวกลบกัน ตอบ 14x ตัวอย่างที่ 2 ลบ 5a กำลัง 2b บวก 19a กำลัง 2b สังเกตก่อนตัวแปร a กำลังสองกับ a กำลังสองเหมือนกัน มี b กับ b เหมือนกัน ดังนั้นลบ 5a กำลัง 2b กับ 19a กำลัง 2b เรียกว่าเอกนามที่คล้ายกัน ดังนั้นนำมาบวกลบกันได้ เอาสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาบวกลบกันคือลบ 5 กับ 19 ติดลบอยู่ 5 บวก 19 19 ลบไป ลบไป 5 เหลือ 14a กำลัง 2b ตัวแปรเราจะเขียนแค่ชุดเดียว เอาสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาบวกลบกัน ติดลบอยู่ 5 มีอยู่ 19 ไปคืนเขา 5 เหลืออยู่ 14 a กำลัง 2b จบ ดังนั้นสมบัติที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือจำนวนเต็มด้วย นักเรียนจะต้องจำเรื่องจำนวนเต็มได้นะคะ ข้อที่ 3 ลบ 17 p กำลัง 2 q กำลัง 3 บวกกับลบ 15 p กำลัง 2 q กำลัง 3 สังเกตว่าตัวแปรเหมือนกันเป็นเอกนามที่คล้ายกัน นั่นหมายความว่า teacher สามารถนำสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาบวกลบกันได้ ก็คือลบ 17 กับลบ 15ลบ 17 บวกกับลบ 15 ติดลบติดเขาอยู่ 17 และติดเขาอีก 15 กลายเป็นลบ 32 ตัวแปรคือ p กำลัง 2 q กำลัง 2 ดังนั้นคำตอบคือลบ 32 p กำลัง 2 q กำลัง 3 ตัวอย่างถัดมาลบ 9 xy กำลัง 2 บวก 11 xy กำลัง 2 บวกลบ 3 xy กำลัง 2 ทั้ง 3 พจน์นี้สังเกตว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกัน มี x x และก็ x y กำลัง 2 y กำลัง 2 เหมือนกัน นั่นหมายความว่า teacher สามารถนำสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาบวกลบกันได้ คือลบ 9 บวก 11 แล้วก็บวกลบ 3 ติดลบอยู่ 9 บวก 11 เหลืออยู่ 2 2 บวกกับลบ 3 ก็เหลือลบ 1 xy กำลัง 2 หรือเราจะไม่นิยมเขียนเลข 1 แบบนี้ ก็คือลบ xy กำลัง 2 นั่นเอง ต่อมาการลบเอกนามจะคล้ายๆกับการบวกเอกนาม แต่นักเรียนระวังเครื่องหมาย เราสามารถเขียนในรูปของการบวกได้ โดย a ลบ b จะเท่ากับ a บวกกับลบ b ก็คือการเขียนในรูปของตัวตรงกันข้ามนั่นเอง แต่ถ้านักเรียนเข้าใจเรื่องการบวกลบจำนวนเต็ม นักเรียนก็สามารถนำสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาบวกลบกันได้เลย ข้อที่ 1 6a กำลัง 2 b กำลัง 3 ลบกับ 9a กำลัง 2 b กำลัง 3 สังเกตว่าตัวแปรเหมือนกัน a กำลัง 2 เหมือนกัน b กำลัง 3 เหมือนกัน สัมประสิทธิ์ด้านหน้านำมาบวกลบกัน กลายเป็น 6 บวกกับลบ 9 6 บวกกับลบ 9 มี 6 ลบไป 9 ไม่พอก็เหลือลบ 3a กำลัง 2 b กำลัง 3 นั่นเอง คำตอบก็ได้เป็นลบ 3a กำลัง 2 b กำลัง 3 ต่อมา ลบ 15 p กำลัง 3q ลบกับลบ 20 p กำลัง 3q เรื่องจำนวนเต็มเลขติดลบ ลบกับลบที่อยู่ติดกันจะกลายเป็นบวก นั่นหมายความว่าตรงนี้จะกลายเป็นบวก 20p กำลัง 3q ตัวแปรเหมือนกันเป็นเอกนามที่คล้ายกัน นำสัมประสิทธิ์ด้านหน้าคือลบ 15 มาบวกกับ 20 ได้ว่าลบ 15 บวก 20p กำลัง 3q ติดลบ 15 บวก 20 ก็เหลือ 5p กำลัง 3q ตอบคำตอบสุดท้ายคือ 5p กำลัง 3q นั่นเอง ต่อมา 19mn ลบ 25mn ตัวแปรเหมือนกันนะคะ ก็คือ m และ n สนใจสัมประสิทธิ์ด้านหน้านะคะ 19 กับลบ 25 กลายเป็น 19 บวกกับลบ 25 มีอยู่ 19 ติดลบไป 25 พอไม่พอเอ่ย ไม่พอดังนั้นคำตอบติดลบ 6mn ตอบลบ 6mn นั่นเอง ตัวอย่างถัดมาลบ 4ab ลบกับลบ 5ab ลบกับลบ 9ab สังเกตว่าตัวแปรคือ ab เหมือนกันเป็นเอกนามที่คล้ายกัน สัมประสิทธิ์ด้านหน้าสามารถนำมาบวกลบกันได้ ตัวแปรด้านหน้านะคะ ลบเจอลบที่อยู่ติดกันจะกลายเป็นบวก ดังนั้นจะได้ว่าลบ 4ab บวก 5ab บวก 9ab Teacher สนใจสัมประสิทธิ์ด้านหน้านะคะ เอาลบ4บวก5แล้วก็บวก9เพราะตัวแปรเหมือนกันกลายเป็นลบ4บวก5เหลือ1 1บวก9กลายเป็น 10ab นั่นเอง ตัวอย่างถัดมา 7x กำลัง 2y ลบ 8x กำลัง 2y ลบกับลบ 13x กำลัง 2y ลบ 5x กำลัง 2y สังเกตว่าทุกพจน์มีตัวแปรเหมือนกันเลขชี้กำลังเท่ากัน นั่นหมายความว่า teacher สามารถนำสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาบวกลบกันได้ ตัวหน้านะคะ 7 เหมือนเดิม บวกกับลบ 8 ลบเจอลบจะกลายเป็นบวก และด้านหลังบวกกับลบ 5 teacher นำสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามารวมกันกลายเป็น 7 บวกกับลบ 8 บวก 13 แล้วก็บวกกับลบ 5 7 ลบไป 8 เหลือลบ 1 ลบ 1 บวกกับ 13 เป็น 12 12 ลบไป 5 คำตอบสุดท้ายคือ 7x กำลัง 2y นั่นเอง พอจะทำกันได้ไหมเอ่ย ดังนั้น teacher ขอสรุปนะคะ การบวกและการลบเอกนาม การบวกและการลบเอกนามจะต้องเป็นเอกนามที่คล้ายกันเท่านั้น ถ้าไม่คล้ายกันไม่ใช่ตัวแปรเดียวกัน นักเรียนไม่สามารถบวกลบกันได้นะคะ นักเรียนก็เขียนติดไว้แค่นั้น การบวกเอกนามที่คล้ายกัน ให้นักเรียนเอาสัมประสิทธิ์ด้านหน้าหรือตัวเลขด้านหน้านะคะ มาบวกลบกัน ส่วนตัวแปรนะคะก็คือตัวแปรเดิม เลขชี้กำลังเหมือนเดิมตัวแปรเหมือนเดิม การลบก็เช่นเดียวกันจะต้องเป็นเอกนามที่คล้ายกันนำสัมประสิทธิ์ด้านหน้ามาลบกัน ตัวแปรก็จะเป็นตัวแปรเดิมนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดนะคะ สแกน QR Code หรือกดลิงก์ด้านล่างนะคะ กลับไปทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้นะคะ ว่านักเรียนเข้าใจเนื้อหา การบวกลบเอกนามวันนี้หรือเปล่านะคะ ก็เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ